รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มวยวันนี้ระเบิดศึกความมันสนั่นจอกับศึกซุปตาจำแลง พบกับหมัดหนักหน้ามนเดชฤทธิ์พบธีรธรรม กับกอดแน่นเน้นคลุกวงในธงธงสิทธิ์ซุปตา มาดูลีลาการเตะ ต่อย กอด ถอด ล้วงเอ้ยพอก่อนไหมพี่ ดูเลยแล้วกันเนาะ
จะชกไปถึงไหนเนี่ยพี่เลิฟสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
เวลาสบายๆแบบนี้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปตาจำแลงนี่
ตา
แล้ววันนี้อะไรคะเนี่ยมาแบบว่า เต็มที่เลยมาดแมน
คนเราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหนเห็นไหมเปล่าเราอยู่ที่ค่ายมวยภพธีรธรรมนี่เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะฮะรายการของเรารายการที่เราจะเอาซุปตาเนี่ยนะฮะมามอบความสุขให้กับประชาชนนะฮะแต่วันนี้นี่พิเศษนิดนึงนะฮะเรามาอยู่ที่นี่เนี่ยค่ายมวยของพี่สามารถพยัคฆ์อรุณ
อยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ ค่ะ ยังไงอ่ะพี่เลิฟ อ๋อแสดงว่าซุปตาของเราในวันนี้เนี่ยจะต้องเป็นนักมวยใช่ไหมคะ
โอ้ยไม่เป็นนักมวยแต่เขาคงอยากจะมีความเกี่ยวข้องกับนักมวย
อ้าว
รายการซุปตาจำแลงคือรายการที่จะพาเหล่าซุปตาไปจำแลงแปลงตัว แล้วทำภารกิจต่างๆ มาดูกันว่าเหล่าซุปตาจะเล่นเนียนพอตบตาประชาชนแฟนคลับได้หรือเปล่า และใครที่สังเกตเห็นทีมงานขอท้าให้ทัก ใครกล้าทัก ใครตอบโดน ตอบตรงตามโจทย์หรือโค้ดลับจับแจกที่ทางทีมงานตั้งไว้ก็รับรางวัลจากนิวทีวีไปเลยค่ะ
ความเกี่ยวข้องกับนักมวยแสดงว่า จะต้องเป็นพี่เลี้ยงนักมวย ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเป็น
เป็นอะไรอีกเป็นอะไร
ครูฝึก
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครูฝึกไม่ใช่พี่เลี้ยงอ๋อ นักพากย์มวย
เอาเดี๋ยวก็รู้แล้วกันเดี๋ยวก็รู้แล้วกันแต่ว่าผมเริ่มสงสัยแล้วเพราะว่าซุปตาของเราวันนี้ปกติเราคืนความสุขให้กับคนดูอะเนอะ
ทำไม ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เดินผ่านไปผ่านมาแต่วันนี้มันเหมือนมาคืนความสุขให้ซุปตาไงไม่รู้อะ
เอ้าทำไมอ่ะแสดงว่ามันจะต้องมีแบบอะไรสนุกสนุกแน่เลยทำไมซุปตาของเราจะต้องมีความสุขที่นี่คะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณรู้แล้วกันแต่ตอนนี้ขอยืมหน่อยนะ
ยิ้มอะไรอ๋อเป็นคู่ซ้อมได้เลยมา
เป็นกระสอบทรายหุ่นได้
ซุปตาของเราในวันนี้เป็นนักแสดงอารมณ์ดี เสียง 80 หลอดธงธงมกจ๊กครับ ซึ่งที่โดดเด่นมาจากการเล่นตลกในคณะของจตุรงค์มกจ๊ก จากนั้นก็เข้ามาโลดแล่นในวงการโทรทัศน์ ทั้งงานพิธีกร ภาพยนตร์ และละครมากมาย ซึ่งธงธงเองก็ได้พิสูจน์ฝีมือการแสดงเพียงไม่นาน ก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล นาฏราชครั้งที่ 4 สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม เรียกได้ว่าฝีมือการแสดงเข้าขั้นเลยทีเดียวทำให้ตอนนี้มีทั้งละครเวทีและซิทคอม และพิธีกรรายการให้เราดูกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
แล้วเชื่อไหมเป็นคนที่เสียงดังแต่สวดมนต์เพี้ยนพี่ก็ พี่เคยไปเวียดนามไปทำงานที่เวียดนาม แล้วก็มีชาวเวียดนามเดินมา
รู้สึกว่าพี่ก็แบบหน้าตาอิ่มเอมรูปร่างดีขึ้นนะกว่าตอนที่แบบใช่ไหม